ผมภาพนิ่งนะ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอกิน กำลังออกข่าว ออกข่าวมีนิดเดียวนะใครบ้าง
ฟ้าร้องเอ้าถ้าไม่เห็นฟ้าแลบนะไม่สบายใจเลยแหละ
อืม
ฟ้าร้องก็จะตื่นคิดว่าเป็นเสียงปืน
เนาะ
ผวากัน
เอาถอนหญ้าด้วย
ถอนหญ้าครับลูก
ก็เขียนหมด
ครับแล้วก็เขาจะ โรงเรียนผมมันเป็นโรงเรียนอยู่กลางหมู่บ้าน และเขตรับผิดชอบแค่ที่เดียว แค่แค่หนึ่งเดียว ทีนี้เด็กก็จะสามารถกลับบ้านได้
โรงเรียนมีการฝึกซ้อมนะครับมีแผนเผชิญเหตุในการที่จะ รองรับเรื่องภัยสงครามอยู่แล้วนะครับมีการซ้อมหลบระเบิดมีการซ้อมเคลื่อนย้ายกำลังนักเรียน มาที่บังเกอร์นะครับมาที่หลุมหลบภัยซึ่งก็มีเพียงพอสำหรับเด็ก นะครับพอที่จะให้ประชาชนบริเวณรอบข้างที่จะหลบในกรณีฉุกเฉินด้วยครับ มีการซักซ้อมมาแล้วอย่างน้อยสามรอบครับผม
จากจากประสบการณ์รอบที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่จากประสบการณ์รอบที่แล้วครับ แล้วก็โรงเรียนเราอยู่ใจกลางหมู่บ้านก็จะง่ายสำหรับการส่งเด็กกลับบ้านและถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆถ้าเรามองว่ามันรุนแรงจริงๆเราจะนำเด็กเข้าบังเกอร์ ครับผม ในในในรูปแบบที่เราได้ฝึกซ้อมไว้ครับเรามีแผนเผชิญเหตุรองรับครับผม
ของโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนกี่คนครับ
นักเรียนตอนนี้มีห้าสิบเก้าคนครับผม
ตั้งตั้งแต่ชั้นไหนบ้างครับ
ชั้นอนุบาลสองถึงปหกครับผม
มันยังลงไป
ลงไปอย่างอย่างอย่างลึกอ้าวใช่ไหมล่ะ
ครับ
แรงเจาะมันนะแรงเจาะมันเร็วนะใช่ไหมล่ะ
แกตากข้าวอยู่ศาลานี่มั้ง ให้ เรียกเจ้าตัว
บอกว่าบังเกอร์
นี่ถ้าทำลงไปมีเสามีอะไรเสร็จแล้วต่อขึ้นชั้น เป็นชั้นใต้ดินกับชั้นธรรมดา เวลาเวลานี้ก็เดินลงไปนอนข้างล่าง
ทำสองชั้น
เดี๋ยวกันเด้อกวาดกันเด้อ มันกวาดได้อยู่ มันมีแต่สะอาดได้
อืม
เวลาเรา
เตรียมหลบภัยอีกรอบ
น่ะเตรียมหลบภัยอีกแล้ว
อืม
เพราะว่าสถานการณ์มันไม่แน่นอนเนาะ
ตึงเครียดไหมครับนี่
ก็ ตึงเครียดอยู่จ้ะแต่ก็ฟังฟังเสียงปืน
อืม
เราต้องฟัง ค่ะทำไว้ตลอด เราจะดูตลอดถ้าว่าเผื่อมีอะไรเราก็ลงได้เลย
ก็เตรียมความพร้อม
ค่ะ
แล้วถ้ามีการปะทะรอบเนี้ยสมมุติอ่ะจะไปศูนย์อพยพกับเขาไหมนี่
ป้าว่าจะไม่ไป
อืม
เพราะว่า ถ้าถ้าเราไม่ถึงคาดจริงๆ คงไม่มัดหล่นใส่เราหรอก เรามีบังเกอร์ไอ้นี้แล้วไง
อืม
ขอผู้ใหญ่แล้วบอกอยากอยากอยู่
คือ เป็นห่วงบ้าน
ได้
อืม
แล้วเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ พวกหมาอะไรเราก็เป็นห่วง
อืม
ไม่รู้เราไปเขาจะกินข้าวที่ไหน
อืมพวกสัตว์เลี้ยงเราเลี้ยงเลี้ยงอะไรครับ
จ้า หมาไก่
อืม
แต่วัวควายนี่ไม่เลี้ยง แต่หมานี่มันหลายตัว มันมันอยู่ที่ว่า ไทยเราจะเอาให้จบไหม
อืม
แค่นั้น
คืออยากฝากทางรัฐบาล
จ้า
อืม
อยากให้เข้มแข็งกับเขามั่ง
อืม
ข้าวที่ว่า ยังไม่สุกดีป้าก็ต้องเกี่ยว
อืมคือ
คือ คือกลัว
รีบเกี่ยว
รถจะไม่มีรถมาเกี่ยวให้เราไง
อืม
ป้าต้องเกี่ยว เอาเอาข้าวขึ้นจากนาก่อน
อืม
เผื่อมีเหตุปะทะหรืออะไร เราจะได้ ข้าวเราขึ้นจากนามาแล้วไงไม่มี
อืม